เพราะเขาบอกคืนให้เงินสดนี่
หืม
โยนใส่หัวปลาครับด้วย
เอาเลยเลยเอาเลยเลย
เอาเลย
โดดไหมโดดไหม
โยนโยนใส่หัวปลาครับ
เปิดเบรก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 หน่อยเปิดเบรกหน่อย
โยนใส่หัวปลาครับ
เปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย
อุ้ยรุด
โอ้ย
อย่างวะ อุตส่าห์โยนใส่หัวปลาแล้ว
มึงก็เอาไว้จักตัวได้ก่อนก็ได้ดอก
วะ มันจะบอกต้นยามเราก็ฟังกันได้เมื่อกี้นะ
ถึงหัวมันคักๆเลยเมื่อกี้
อืม บ่ต้องกระซังเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอา ดึงดึงมาดึงมาดึงมา
รุดแล้วมั้ย
ดึงมาดึงมา
บอลลุดบอลลุด
ต้นจับไว้จับไว้จับไว้เออ
ตายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา
กูละมัดสับ้
โอ ยไอ้เหี้ย
กูบอกว่าขั้นต่อมา
กรณีฉุกเฉินวิธีต่อคัน ขันหัก แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน
เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับ <laughs> อย่าทำตาม
แต่ทำตามได้
เอ้ยมันคือมันแน่นวะ
เอาแน่ๆนั่นเนี่ย
มันลื่นวะ ต้อง
ถือเบ็ดมาคันเดียว เย็ดเป็ด
กินปิ้งหมาแทนได้ยังไง พอพอ
ไปลุย
เหล็กไหลที่วะเหล็กไหลที่วะ
อะไรกะ
เหล็กไหล
เด็กไรกูบอกแล้วเมื่อกี้นี่
เอา เอ้ยได้ได้ได้ วัดขึ้นเทิงเด้อ
บอกหมูมาแล้วกูจะกินเด้อมันวะ
อื
มันรู้จัก
ม
อยากขับตาม
อืม
มันเป็นโตเมื่อกี้หรือว่าโตมัดเลยดิ อ๋อจะได้
เอาลากขึ้นมาสวยๆ
เก่งแล้ววะ
กำลังกำลังพอดีทำไง
เออตัวนี้งามอ่ะ
เดียวครับ ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย
ต้มมาม่า
มาม่าพูดแล้ว
ที่ไปตั้งปากท่อผม
ลุย
โอ้ ออกไป ตายที่ไหนเลย
อื้อหือ ฝูงกระพงมันอยู่พูน
อื้อ
เฮ้ย
จ้าจ้า
เอาไหมเอาไหม
เรียนตรงนี้
ไปละ
โอ้ย ปีไหนก็เป็นสี่
อื้อหืออื้อหือโดดไหมงัดโดดงัดโดด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถอยถอย
เฮ้ย
ลุดลุดกินลุด
ถอยถอย ขอปากไว้เดียวนี่แหละ
โอ้โห
เอาละวะ